นี่คือ figure ของหนึ่งในสาวสายคอสเพย์ที่มีผู้ติดตามรวมกันทั้งใน Twitter และ IG มากกว่า 2.5 ล้านนะครับ หากคุณรู้จักนางนะครับ HaneAme สาวคอสเพลเยอร์ไซส์บิ๊กบึ้มนะครับ และคอสเพย์ได้โคตรวับหวิวสุดๆ และได้ออก figure ตัวแรกของนางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาใน figure ชุดคอส Dog Pet Girlfriend งานของค่าย Good Smile Company นะครับ ในสเกล1:6 เรียกว่าก็ต้อง service แฟนๆนะครับ มี fig ออกมาให้ตั้งโชว์กันบ้าง แค่รูปคอสของนางอาจจะไม่พอแล้ว อันนี้จะเป็นหน้าตากล่องของนางนะครับ เรียกว่าปิดทึบสี่ด้านเลย ตัว fig ก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นใส่ชุดน้องหมานะครับ มาให้เราเป็นคนดูแลนะครับ หรือใครดูแลใครก็ไม่รู้นะคนกล่องนะครับก็คือทึบสี่ด้านอย่างนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูความเซ็กซี่ของตัว figure สายคอสเพลย์ของนางกันดีกว่าครับ โคตรใหญ่โคตรใหญ่และสวยงามมากครับ งานดีครับ งานดี detail รายละเอียดสวยตรงปกครับ การเก็บงาน detail ส่วนใหญ่ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ หน้าตานางนี่ช่างยั่วยวนจริงๆ เป็นน้องหมาให้เราดูแลยามค่ำคืน นัยน์ตาพราวเสน่ห์จมูกโคตรโด่งนะครับ มียิ้มอ่อนๆริมฝีปากสีชมพูแก้มเขินแดงอายๆหน่อยนะครับ detail ในส่วนหน้าตานางค่อนข้างโอเคครับ ค่อนข้างตรงปกเลยแหละ แล้วก็ในส่วนของสีผิวนะครับ คือตัวนางจริงๆอ่ะก็ค่อนข้างขาวอยู่แล้วล่ะ figure มันก็เลยจะดูมีความขาวค่อนข้างมาก สีผิวครีมตัดลวดลายเนื้อสีแดงก็อาจจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่สวยครับไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้ขาววอกจนเกินไปนะครับ ผิวนาง ผมนางนะครับเรียกว่ายาวสยายพริ้วมากจริง ๆ เป็นผมโทนสีน้ำตาลนะครับ มีหูหมาข้างบนเป็นหูตอนคอสเพย์ของนางนะ โทนสีผมของนางนะครับจะเป็นโทนสีน้ำตาลทั้งหัวเลย จะไม่ได้มีการไล่โทนเปลี่ยนสีอะไรเลยนะครับ detail ทำได้ค่อนข้างดีครับ ปลายผมแต่ละเส้นค่อนข้างแหลม ไม่มีจุดสีเปิดแต้มเปื้อนอะไรเลยนะครับ ข้อต่อระหว่างเส้นผมก็แทบไม่มีเช่นกัน ถือว่าเก็บงานในส่วนหัวได้โอเคมากครับ แต่ก็ต้องระวังหักนิดนึงนะครับ ส่วนหัวผมนางค่อนข้างสยายแล้วเส้นผมเยอะมาก อาจจะเกิดการหักได้ถ้าไม่ระวังนะครับ ชุดนะครับคงจะเรียกว่าชุดนอนไม่ได้นอนก็ได้ เป็นชุดชั้นในที่ไม่ให้นอนแน่นอน ชุดชั้นในสีดำนะครับ เปิดแหวกโชว์พุงตรงกลางเลือดลายชุดนี้ก็เรียกว่าเด็ดจัดจ้านอยู่นะ หน้าอกนางโคตรใหญ่ครับ ใหญ่มาก ตัวจริงก็ใหญ่เหมือน fig เลยนะครับจำไม่ได้แล้วว่าคับอะไรแต่อย่างน้อยน่าจะมีคับจีแน่นอน ใหญ่จริง ๆ ครับที่แขนนางก็ใส่ถุงมือยาวสีดำทั้งสองข้างเลยนะครับ พร้อมกับถือปลอกคอมาให้เราเป็นคนลากจูงนะครับไอสายจูงเนี่ยครับไอสีทองเนี่ยไอส่วนโซ่เนี่ยครับจะเป็นโซ่จริงๆนะก็คือจะเป็นสายยาวจริง ๆ เลยครับไปจนถึงปลอกคอเลย ส่วนนี้จะเป็น part แยกออกมาพร้อมกับแขนขวานะครับแขนขวาสามารถถอดได้ แล้วก็ปลอกคอช่วงนี้ก็ถอดได้เช่นกันไอส่วนโซ่ด้านบนจะไม่ได้ติดกับปลอกคอมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็อันนี้ส่วนนี้อาจจะค่อนข้างต้องระวังนิดนึงการใส่ค่อนข้างยากหมุดค่อนข้างเล็กนะครับถ้าใส่ไม่ดีแล้วบิดหักอาจจะหักได้ และอาจจะค่อนข้างหลุดได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลึกมากอะไรขนาดนั้นเวลาใส่ไปก็ต้องระวังนิดนึงนะครับต้นขานางนี่เรียกว่าใหญ่อวบขาวสวยยาวเรียวมากครับโคตรใหญ่ครับใหญ่มาก และพอใหญ่เชื่อปะตูดนางก็ใหญ่เช่นกันครับด้านหลังนี่คือแบบตูดแบบเน้นๆเลยครับตูดโคตรเน้นแบบโอ้โหตูดบิ๊กเบิ้มมากโคตรบิ๊กบึ้มครับใหญ่จริงๆ ขาเรียวยาวลงมานะครับพร้อมใส่ถุงน่องสีดำไอ้ถุงน่องเนี่ยครับจะเป็นถุงน่องจริง ๆนะครับก็คือจะเป็นถุงน่องตาข่ายจริง ๆ เลยสามารถขยับอะไรได้นะครับแล้วก็ ดูแลรักษาให้ดีๆด้วย พวกนี้อาจจะเกิดการสีตกได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลดีๆนะ อย่าให้โดนความร้อนมากนะครับ มีถุงน่องตาข่ายที่มีปลอกคอเป็นที่รัดมัดต้นขาจริงๆนะครับ และนางก็ใส่ส้นสูงสีดำนะครับ ไม่ได้มีลายอะไร ยืนโซโล่เท้าเดียวอยู่บนฐานสีดำเล็กๆโง่ๆนะครับ เป็นฐานสีดำเล็กๆโง่ๆเพียวๆนะครับ มีสลักแค่คำว่า HaneAme และก็โลโก้ของนางและก็โลโก้ Love Kakao นะครับ ค่อนข้างกลัวนะครับ เวลาพวก figure ยืนขาเดียวอย่างเงี้ยกลัวเอียงหรือกลัวหักมากจริงๆ อันนี้ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับ ตัวใครตัวมัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นหางนางนะไอหางฟูๆฟ่องๆเนี่ยครับหางนี้ก็จะเป็น part แยกออกมานะครับค่อนข้างหนักพอตัว ก็คือข้างในหางนี้ไม่กวงแน่นอนคุ้มกับราคาที่ pre นางไปแน่นอน ราคาที่ผมได้นางมาก็ราวๆ6,000 บาทนะครับก็ถามว่าสูงไหมก็อาจเรียกว่าสูงนิดหน่อยละกัน แต่ก็เป็นสเกล1:6บวกกับเป็น fig ของคนคอสเพลเยอร์มาด้วย มันก็อาจจะราคาประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าราคามันไม่ได้แบบโดดไปแบบ 7-8 พันจ้าอะไรขนาดนั้น ตัวเปล่าๆกับ fig โง่ๆอะไรเงี้ยนะไม่ใช่นะครับก็ 5-6 พันยังพอรับได้ แต่เสียดายนะครับนาง cast off ไม่ได้นะครับก็ช่างเสียดายนิดนึง สวยงามคุ้มราคาแน่นอนครับ และนางก็จะมีนี่รูปภาพโปสการ์ดเป็นรูปคอสเพลย์ของนางให้ด้วยชุดนี้มีแน่นอนครับ นางช่างเซ็กซี่จริงๆครับก็ใครเป็นแฟนคลับนางก็ไม่ควรพลาดนะครับหรือใครอยากได้ figure สาวน้อยเป็นหมามาให้เราเลี้ยงดูเนี่ยก็ไปหาตามนางกันได้นะครับแล้วก็รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวจะไปถ่ายลง Twitter ให้ก็ถ้าหากใครชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ มาตานะครับ